ร้านพูลลูนยางแตกนะคะคลิปนี้นะคะมามืดหน่อยนะคะ นี่เลยนะคะกลางวันไม่ทันนะคะ แต่ก็อยากจะอัปเดตล้อให้ลูกค้าดูมาชมนะคะ รอบนี้นะคะใบพัดนะคะ หลายคนถามหาเยอะมากนะคะ ราคาหลักพันนะคะ รอบนี้ได้ล้อ RTG ด้วยนะคะล้อเลนโซ่ด้วยนะคะ ราคาหลักพันเท่านั้นเลยนะคะ แล้วก็จะมีกว้าง แปดจุดห้าสี่ ลูกค่ะ อันนี้คือที่เข้าใหม่รอบนี้นะคะ ล้อเวลราคาหลักพันนะคะ นี่เลยค่ะ ยางสวยๆกันเลยนะคะ มาชมด้านนี้เลยค่ะ ใบพัดนะคะ ชุดนี้นะคะเป็นแม็กใบพัดนะคะ ขอบ สิบแปด ค่ะนะคะ ใบพัดขอบ สิบแปด ชุดนี้ล้อสวยๆเลยนะคะ ยาง สองห้าหกสิบ สิบแปด นะคะ เป็นยางปี สิบเก้า นะคะ นี่เลยค่ะ ดอกแน่นๆเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาหลักพันค่ะ ราคาอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ได้ทั้งแม็กทั้งยางเลยค่ะ ชุดนี้แถมฝาดุมทั้งสี่ล้อเลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ทั้งแม็กทั้งยางเลยค่ะนะคะ ราคาอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย บาทนะคะ ใส่รถกระบะหกรูตัวตัวสูงนะคะ ชุดนี้นะคะ เก้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเลยค่ะนะคะ แล้วก็ชุดนี้ค่ะ ได้ทีเด็ดมาราคาหลักพันค่ะแม็ก RTG นะคะ เป็นล้อ RTG นะคะ งานเลนโซ่เลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นล้อ RTG งานเลนโซ่เลยนะคะ ชุดนี้นะคะ เป็นขอบ สิบแปด นะคะ รัดด้วยยางปี ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ยางโยโก สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะคะ ยางปี ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ยางยี่ห้อด้วยนะคะ RTG ค่ะ เป็นล้อเลนโซ่นะคะ ขอบ สิบแปด นะคะ ชุดนี้นะคะ ทั้งแม็กทั้งยางเลย ราคาหลักพันเหมือนกันค่ะ เก้าพันห้าร้อย บาท ล้อแท้เลนโซ่นะคะ RTG เลยนะคะ ใครหานะคะ รีบจับต้องเลยค่ะ ชุดนี้นะคะ ใส่รถกระบะหกรูตัวสูงนะคะ ราคาอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย บาท มาดูดอกยางเลยนะคะ ยางโยโกนะคะ นี่เลยค่ะนะคะแม็ก RTG นะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีรอยขอบนิดๆหน่อยๆนะคะ นี่ค่ะ โดยรวมสวยอยู่นะคะ ชุดนี้นะคะ ได้ล้อแท้เลนโซ่เลยนะคะ ใบพัด RTG ค่ะ ราคาเพียง เก้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะ เก้าพันห้าร้อย บาทค่ะนะคะ แล้วก็มีล้อใหม่ยางเปอร์เซ็นต์นะคะ มาทำโปรนะคะ เอส อาร์ นะคะ กว้าง แปดจุดห้าสี่ ลูก ห้า รู หนึ่งหนึ่งสี่ ออฟ สามห้า นะคะ รถเก๋งก็ใส่ได้ รถตู้ใส่ได้นะคะ กระบะใส่ได้ ใส่แล้วไม่ยื่นไม่ล้นนะคะ ราคาแม็กใหม่ยางเปอร์เซ็นต์ชุดนี้นะคะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทค่ะ แล้วก็มีล้อ ที ซี ค่ะ นี่รายนี้ ห้า รูนะคะ ก็มีมานะคะ สีเทากันนะคะ ราคาเดียวเลย หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะคะ ห้ารูหนึ่งหนึ่งสี่นะคะ นี่ค่ะ ดอกยางให้ดูทั้งแพ็คคู่ไปเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวมาถ่ายตอนกลางวันให้ชมอีกรอบนึงนะคะ อันนี้คือมันจะเห็นไม่ค่อยชัดหน่อยนะคะ ดอกยางนะคะ ดอกสวยนะคะสองชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท ล้อใหม่ยางเปอร์เซ็นต์นะคะทำโปรนะคะ แล้วก็มีชุดนี้ค่ะแม็กเวลออฟลึกราคาหลักพันเท่านั้นเลยค่ะแม็กเวลออฟลึกออฟกระมังค่ะ ยางแก้มขาวด้วยยางฮีโร่ อาร์ วัน วัน สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปดนะคะ เป็นยางปีสิบแปดค่ะ นี่เลยค่ะ ดอกยางนะคะล้อเวลเงาๆเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาหลักพันนะคะ ราคาเพียง เก้าพันห้าร้อย บาทค่ะนะคะ เก้าพันห้าร้อย บาทนะคะ ชุดนี้นะคะ เก้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเลยค่ะ ใส่รถกระบะห้ารูหนึ่งหนึ่งสี่นะคะ กว้าง เก้าจุดห้า หลัง สิบจุดห้า ค่ะ แล้วก็ชุดนี้ค่ะ แม็กก้านยก เอส ยู วี ยางดีสติค่ะนะคะ ชุดนี้สีเข้มๆเลย ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท เป็นแม็กก้านยก เอส ยู วี กว้าง เก้า ออฟศูนย์นะคะ ใส่รถกระบะหกรูตัวสูงนะคะ นี่ค่ะดอกยางนะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทค่ะ นะคะ แล้วก็มีแม็ก อาร์ อี สามสิบ ค่ะ นี่เลยนะคะ รถกระบะหกรูตัวเตี้ยค่ะ ยางปียี่สิบสองนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่เลยค่ะ ดอกยางนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่เลย อาร์ อี สามสิบ นะคะ ล้อสีเดิมๆเลยนะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่หลักพันค่ะ เก้าพันห้าร้อย บาท ยางหน้า สองสี่ห้า สี่ห้าสิบแปด คู่หลัง สองเจ็ดห้า สี่สิบ สิบแปด นะคะ ปียี่สิบสองนะคะ ราคาอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย บาทค่ะ นะคะ แล้วก็มีแม็กเวลนะคะ แม็กเวลออฟลึกเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ ยางปี ปียี่สิบนะคะ สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด นะคะ ยางปียี่สิบนะคะ แม็กเวลออฟลึกเลยค่ะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทค่ะนะคะ เป็นล้อเงาๆเลยนะคะ ใส่รถกระบะหกรูตัวเตี้ยนะคะ หรือว่ารถตัวสูงโหลดเตี้ยทำแคระนะคะ ดอกยางแน่นๆเลยค่ะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะคะ เป็นแม็กเวลออฟลึกนะคะ แล้วก็ชุดนี้ค่ะ เป็นแม็กเวลเหมือนกันค่ะ ยางได้ยางนะคะ ยางเป็นยางปียี่สิบเอ็ด ยางสองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปดค่ะ นะคะ ดอกยางเน้นๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ดอกหนาๆนิ่มๆเลยค่ะนะคะ ชุดนี้นะคะ ยางปียี่สิบเอ็ดค่ะนะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทนะคะ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทค่ะ ล้อเวลเงาๆเลย ยางปียี่สิบเอ็ดนะคะ สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด ใส่รถกระบะหกรูตัวเตี้ยนะคะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทค่ะนะคะ เดี๋ยวได้คร่าวๆให้ชมนะคะ แล้วก็มีชุดนี้ค่ะ ที อี สามเจ็ด ยางฮีโร่ อาร์ วัน วัน ชุดนี้ราคาอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย บาท ยางเป็น สองห้าห้า ห้าห้าสิบแปด นะคะ ใส่รถกระบะหกรูตัวเตี้ยนะคะ หรือว่ารถตัวสูงโหลดเตี้ยทำแคระนะคะ ทรงยีราฟแคระนะคะ นี่เลยค่ะ ราคาเพียง หกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะ แล้วก็มีล้อก้านยก เอส ยู วี ค่ะ ชุดนี้เป็นล้อก้านยก เอส ยู วี ล้องานหนุ่มเม้งนะคะ นี่เลยนะคะ ให้ชมข้างหลังเลยค่ะ นะคะ นี่นะคะ นี่เลยนะคะ มาพร้อมกับยางนิโตะนะคะ ปีสิบเก้านะคะ นี่ค่ะ สีสะท้อนแสงเงาๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะล้องานหนุ่มเม้งนะคะ แล้วก็ยางนิโตะปีสิบเก้านะคะ นี่ค่ะดอกยางนะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาหลักพันเลยค่ะ ราคาอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย บาท การยก เอส ยู วี กว้างเก้าออฟศูนย์นะคะ ราคาอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะ อันนี้คือสำหรับล้อที่เข้าใหม่นะคะ แล้วล้อที่ยังมีอยู่ก็ยังมีนะคะ ในร้านยังมีอยู่อีกเยอะเลยนะคะ นี่เลยนะคะ นี่ค่ะ ล้อเวลนะคะ อาร์ อี นะคะ นี่เลยนะคะ ยังมีอีกเยอะนะคะ เอส เอส อาร์ แปดจุดห้าหก รูนะคะ ซี อี เวลนะคะ นี่เลยนะคะ ร้านพูลูนยางแตกนะคะ อยู่ที่ลำลูกกาคลองเจ็ดนะคะ จังหวัดปทุมธานีนะคะ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์นะคะ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า หก ห้า เก้า นะคะ หรือว่าแอดไลน์ได้ที่เบอร์เลยนะคะ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า หก ห้า เก้า นะคะ ต่างจังหวัดมีบริการส่งขนส่งทั่วไทยนะคะ มีค่าส่งนะคะ ลูกค้าแล้วก็ไม่มีปลายทางนะคะ หลายคนโหคิดค่าส่งอีกเหรอ ต้องคิดนะคะ เพราะว่าล้อเราขายให้ลูกค้าแบบราคากันเองทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วทีนี้เราต้องขอคิดค่าส่งนะคะ ลูกค้าเราโดนเก็บค่าส่งนะคะ นะส่วนหน้าร้านนะคะ รับเทิร์นล้อเดิมล้อแต่งทุกสภาพนะคะ ใครอยากจะมาเทิร์นล้อนะคะ มาได้เลยนะคะ ที่หน้าร้านนะคะ เทิร์นล้อราคาก็จะลดลงอีก ราคาก็จะถูกลงอีกจากที่จากที่แจ้งนะคะ นี่เลยค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ ทักเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะ ทางไลน์นะคะ เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า หก ห้า เก้า นะคะ ที่รีบมาถ่ายทีเด็ดวันนี้ให้ลูกค้าคือนี่เลยค่ะ ใบพัดนะคะ นี่ค่ะ อยากนำเสนอมาก RTG นะคะ นี่ค่ะนะคะ ราคาหลักพันเท่านั้นเลยนะคะ ร้านพูลูนยางแตกนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ